ขอท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
มาดูดีๆครับท่านผู้ชมสุรินทร์เจอร้อยเอ็ดมาแล้วก็ใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไปไปใส่กันมาแบบเสดิร์ดเสดิร์ดเลยทีเดียวดูดีๆท่านผู้ชม
ถ้าคณะกรรมการ พลาดอะไรไป ในนามคณะกรรมการต้องขออภัยท่าน โอกาสปีหน้า เชิญท่านได้ลำดับที่สอง
คู่นี้ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจในสนามต่อต่อไปถ้าท่านจะเดินทางกลับก็ขอท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
อย่าว่าแต่กดดันทีมงาน ฝีพายเลย กดดันแม้กระทั่งนักพากย์
ปีหน้าโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ นครเทวีเจอเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับเที่ยวต่อไปนี้
และในโอกาสนี้เชิญครับ ทีมเรือธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์ครับ ท่านคือทีมเรือที่เก่งที่สุดณสนามนี้
รอบกลับสายน้
โอ้
ปีนี้เวลานี้ ทีมคณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องขอขอบคุณท่านจริงๆ
มาแล้วท่านผู้ช
ำเอาละ
ม
ที่ท่านได้
ครับเที่ยวนี้ออกมาไม่พูดไม่จ๋าไม่ว่าอะไรครับใส่กันมาแฟนแฟนถูกใจเหลืออะไรครับหัวรับสายท้ายแล้วเปิดอะไรจะเกิดมันก็เกิดละพี่น้องเอ้ยใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายเลยทีเดียวมันชื่อว่านครเทวีเหลือดังเรือดีพี่น้องจากวัดหัวพึกสารามพี่น้องจากท่าตมสุริของเราจะวันนี้ต้องเจอพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแต่นะก็พี่น้องจากวัดท่าสะแบงเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งท่านผู้ใหญ่เบิ้มสั่งลุยแล้วจ้
โชว์ฝีพายโชว์ความสามารถโชว์ความสามัคคี สมแล้วครับแชมป์สามสิบฝีพายประจำปีนี้ก็ขอขออำนวยอวยพรความสำเร็จครั้งนี้ ให้เกิดทุกรอบทุกสนาม ให้เกิดกับธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์ตลอดไปครั บ ก็ขอแสดงความยินดีครับถ้าท่านเดินทางกลับ ก็ขอท่านเดินทางกลั
มาดูดีๆครับท่าน
า
บโดยสวัสดิภาพ
ผู้ชมสุรินทร์เจอร้อยเอ็ดมาแล้วก็ใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไปไปใส่กันมาแบบเสดิร์ดเสดิร์ดเลยทีเดียวดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้ไม่มีการยอมรับลาวาสองแล้วตอนนี้ดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ถ้าคณะกรรมการ พลาดอะไรไป ในนามคณะกรรมการต้องขออภัยท่าน โอกาสปีหน้า เชิญท่านมาร่วมการแข่งขันใหม่นะครับ ขอให้ทีมเรือธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์โชคดีครั บ
มาละเวยมาละวามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานซ่านเสนเข้าฟังโอ้โหดูดีๆมีจังๆให้ท่านดูเอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาแต่ที่แน่ๆดูไกลหัวไวๆตอนนี้เทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งเริ่มขยับเข้าแล้วเริ่มขยับนี่เริ่มขยับนี่แต่ตอนนี้เริ่มเบียดจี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 มาติดๆแล้วจ้า
เอาละครับเขาบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงแสงกันมาทุกระดับเลยทีเดียวใส่กันมาแล้วบดเถิดถึงเลยทีเดียวนครเทวีพยายามบดบีจีตามมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายท้ายต่อท้ายขยับไปจะอยู่เทพนรสิงห์พยายามฉีกตัวนี้ออกมาแล้วจะไปตลอดปลอดภัยหรือไม่ต่อเมื่อนครเทวีไล่ประคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยรามีพิยอมลดลาและสุดท้ายและสุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับ เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ ชิงลำดับที่ หนึ่งขอนะครับสี่สิบใบพายชายกลาง ระหว่างนครเทวีร่องน้ำสีแดงพบกับเทพนรสิงห์ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นฝ่ายชนะเที่ยวนี้
โอ้